คอเป็ดอบแห้ง มีอันเดียวนี่สิปัญหานะ มีอันเดียวอ่ะ จะเป็นของใครล่ะกล้องก็ไม่โฟกัส เป็นของเขานะตอนนี้แม่ก็มีในใจแล้วจะให้ใครก่อน ถึงขั้นลุกแล้วครับ เขาลุกขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ ทุกตัว แม่จะเป็นบาปไหมเนี่ยมันมีอันเดียวอ่ะ แม่จะเป็นบาปไหมอ่ะ มันมาอันเดียวอ่ะ ไม่เจอมาอันเดียว แม่เก็บไว้กินเองดีไหมเนี่ย ไม่ว่าแม่เก็บไว้กินเองดีกว่า เม่นแบ่งไม่ลงตัว แบ่งไม่ลงตัวไม่ต้องกินหรอกนะลูกนะ ไม่ต้องกินได้ไหมอ่ะ ดูเหมือน มีคนโวยวายไว้ ชิตานั่งลง ชิตานั่ง ชิตานั่งโอ้โหเนเน่จะขึ้นมาด้วยทำไมเนี่ย <laughs> ลงไป โอ้โห ตอนนี้คือสถานการณ์แย่มากเลย แม่ร้องแม่ไปหมดละ ไม่ยอมเลย เรา เรามาละ ไม่ยอมเลยเนเน่มัน แบ่งสามท่อนมันจะติดคอกันไปด้วย ไม่ต้องแบ่งแล้วล่ะไม่ เอ้ยนี่ไม่เอา ต้องแบ่งให้กินทุกตัวต้องกินทุกตัว ต้องได้กิน <laughs> ต้องได้กินทุกตัวพี่คาปูชิมดิโอ้โห เขาเป็ดเป็นสามส่วน จะต้องเข้าไหนดูที่ทางจะตึก นี้ ตรงนี้ ทำไมไม่ซื้อสามอันวะโอ้ยมันแพงนะ ไม่แพงแค่สอง ไม่หาไปสามตัว นี่ นี่เป็นแบบกรอบอะกรอบเลยอะโอ้โหน่าจะหมดภายในพริบตาเลยอะ ไม่น่าแต่แข็ง โอเคได้มาเป็นสามท่อนแล้วค่ะ โอเคค่ะไหนชิตอนอยู่ไหนเดี๋ยวไปจับพี่ อืมพี่คาปูหนึ่งท่อน พี่คาปูหนึ่งท่อนเอาไปอืม อันนี้นี่หนึ่งท่อนอ๋อยิงไม่มีระเบียบวินัยเลย คนละมุม คนละมุมสอง นี่นี่ไปกินที่ตัวเองเลยไปกินใกล้พี่เขา อืมกินใหญ่ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะไปกินไหน ไม่รู้จะไปแอบกินที่ไหนดีไม่อยากให้อยู่ใกล้ใคร ถูกไหมพี่ ลำบากแล้วนี่นะ ไม่รู้อะไรเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นอะไรดำๆไหมนั่นแหละ คือไอ้นี่นี่ ตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปกินหน้าบ้าน กลัวคนแย่ง <laughs> โอ้ย เน่ เน่ มาแม่ <laughs>